สัปดาห์นี้พบกับพันธมิตรที่เข้มแข็ง ผู้ร่วมกิจกรรมการดำเนินงานขับเคลื่อนไปสู่รัฐสภาสีเขียว
โดยเราตั้งเป้าที่ปี 2032 หรืออีก 9 ปีข้างหน้า ในระหว่างปีเนี่ยเราจะตั้งเป้าในการลดแก๊สเรือนกระจกปีละ 14% ปี 2027 เราจะลด 28% เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงปี 2032 ลดไปถึง 90% แล้วใช้คาร์บอนเครดิตมาชดเชย 10% เราก็จะมุ่งสู่ Net Zero วันนี้มีพันธมิตรในหลายหน่วยงานนะครับ ทุกหน่วยงานเนี่ยมี passion เดียวกันก็คือการลดแก๊สเรือนกระจกนะครับ หรือการมุ่งสู่ Net Zero โดยใช้โมเดลธุรกิจของตัวเองเนี่ยเป็นต้นแบบในการทดลองก่อน เพื่อทำให้เกิดการขับเคลื่อนภาพใหญ่ของทางประเทศนะครับ
วันอาทิตย์นี้เที่ยง 45 นาทีทางช่อง 5